ทิโยพุทธสา
ทิโยพุทธสามานีมามาพุทธสสวาโหม
มามาพุทธสสวาโหมสมติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาเรเร
เพงเพงพาพาหาหาเรอเรอ
นะ ผมสวดมาตั้งแต่ตอนช่วงประมาณเด็กแล้วอะตอนไปเจอคาถาบทเนี่ยครั้งแรกอะผมได้ยินอะผมน้ำตาร่วงเลยไม่รู้เป็นเพราะอะไรมันมันชอบ มันชอบแล้วชอบสวดแล้วสวดมาถึงทุกวันเนี่ยสวดมาเรื่อยๆ
อาจารย์โอ้ก็เจอคาถาเงินล้านในหนังสือสวดมนต์แล้วก็ชวนคุณแม่มาสวดก่อนนอนกันทุกวันเมื่อก่อนหน้านี้นะ
อืม ปฐมปัจเจกไงถ้าถ้าใครได้มีรูปเนี่ยแล้วกราบทุกวันนะเอาดอกไม้เอาข้าวเอาอาหารวางนะมีลาภหมดทุกคนนี่พูดจริงๆนะขอบคุณนะครับสำหรับหัวใจส้มโดยอาจารย์โอผู้เป็นประธานนะเออลาภนะลาภสการะมาหมดอ่ะถ้าคนถ้าคนตั้งใจสวดนะแล้วก็ภาวนาเป็นประจำแล้วทำให้จิตเนี่ย
แล้วมาข้างนี้บ้าง
นึกย้อนนะลาภสการะมาตลอดน่ะจริงๆผมทำไว้จำหน่ายนะเนี่ยรูปพวกเนี้ยทำไว้จำหน่ายตั้งนานแล้วแต่คนไม่ค่อยใส่ใจหรอกเพราะอะไรรู้ไหมท่านพูด
ไม่ค่อยได้โพสต์
ท่านท่านพูดกับผมว่าอะไรรู้ไหม
อืม